สวัสดีครับท่านผู้แทนสหกรณ์สมาชิกชสอและท่านผู้สังเกตการณ์ทุกท่าน กับผมนายศรีโพธิ์ วายุพักตร์ รองประธานสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานไทยเรยอนจำกัด ประธานชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ภาคกลาง นายกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สถานประกอบการ ผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงาน ภาค 1 จังหวัดลพบุรี เป็นผู้สมัครเข้ารับการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการชสอ เบอร์ 2 ทีมเฉลิมพล นโยบายการบริหารชสอของทีมเฉลิมพลคือนโยบายพัฒนา 8 ระบบเช่นการเป็นศูนย์กลางทางการเงิน นโยบายการพัฒนาระบบสวัสดิการที่มุ่งเน้นการจัดสวัสดิการให้แก่กรรมการและเจ้าหน้าที่ สหกรณ์รวมทั้งการส่งเสริมชาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์สมาชิก การสร้างความเข้มแข็ง ด้านการบริหารด้านการเงินให้แก่สหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นใหม่ สหกรณ์ขนาดเล็กและสหกรณ์ในสถานประกอบการการส่งเสริมการศึกษา แก่สหกรณ์ขนาดเล็กโดยไม่เสียค่าลงทะเบียน นโยบายดังกล่าวของทีมเฉลิมพลจะได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นจริง เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกหากท่านผู้ แทนสมาชิกให้การสนับสนุนด้วยการเลือกทีมเฉลิมพลประธานกรรมการหมายเลข1กรรมการดำเนินการหมายเลข1ถึง8ยกทีมขอขอบคุณ